โครงการสำรวจดาวอังคารหลายๆโครงการนะคะก็มีเป้าหมายเพื่อหาร่องรอยของสิ่งมีชีวิตและความเป็นไปได้ที่มนุษย์นั้นจะอยู่อาศัยบนดาวดวงนี้แม้ตอนนี้จะไปอยู่จริงๆไม่ได้นะคะ NASA เลยเปิดโครงการสร้างบ้านจำลองการอยู่บนดาวอังคารที่มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันค่ะ
ห้องที่จัดโซนอย่างเป็นระเบียบ มีโซนครัว โซนพักผ่อน ห้องน้ำ และห้องนอน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มองเผินๆอาจจะเหมือนบ้านทั่วๆไป แต่นี่คือมัสรูนอัลฟา บ้านที่จำลองการใช้ชีวิตเมื่อมนุษย์อยู่อาศัยบนดาวอังคาร ในศูนย์อวกาศจอห์นสันของ NASA ที่เมืองฮิวสตัน รัฐเท็กซัส ที่พักอาศัยมีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตร สร้างโดยเครื่องพิมพ์สามมิติทั้งหลัง เป็นสถานที่ที่จะให้อาสาสมัคร สี่ คน ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เป็นเวลา หนึ่ง ปี เพื่อเก็บข้อมูลเตรียมความพร้อม หากต้องส่งมนุษย์ไปอยู่ดาวอังคารในอนาคต นี่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Crew Health and Performance Exploration Analog หรือชาเพียของ NASA เกรซ ดักลาส หัวหน้านักวิจัยของโครงการชาเพียบอกว่าเทคโนโลยีการพิมพ์สามมิติ คือวิธีที่เป็นไปได้ในการสร้างที่อยู่อาศัยบนพื้นผิวดาวเคราะห์ดวงอื่น หรือบนพื้นผิวดวงจันทร์ ที่นี่การออกแบบโดยจำลองสภาพแวดล้อมต่างๆ ที่อาจต้องเผชิญบนดาวอังคารในอนาคต เช่นกิจกรรมที่มีทรัพยากรจำกัด เกิดการแยกตัวออกจากกัน หรือประสบกับภาวะที่อุปกรณ์ขัดข้องในระหว่างการเข้าพัก อาสาสมัครสามารถทำกิจกรรมต่างๆ รวมถึงการสำรวจอวกาศจำลอง การทำงานกับหุ่นยนต์ การดูแลที่พัก การออกกำลังกาย และการปลูกพืช ซึ่งคล้ายกับการอาศัยอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่กลางแจ้งที่จำลองพื้นผิวและสภาพแวดล้อมของดาวอังคารอยู่ในบริเวณเดียวกัน นาซาได้คัดเลือกบุคคลที่สนใจอายุระหว่าง สามสิบถึงห้าสิบห้า ปี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี และไม่มีปัญหาเรื่องอาหาร หรืออาการป่วยจากการเคลื่อนไหว อย่างเช่นอาการเมารถ กระบวนการคัดเลือกมีแนวทางเดียวกับการเลือกนักบินอวกาศ โดยสมาชิกในทีมจะต้องมีความรู้พื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ และจะต้องเป็นพลเมืองอเมริกัน หรือผู้อยู่อาศัยถาวรในสหรัฐเท่านั้น อาสาสมัครกลุ่มแรกจะเริ่มเข้ามาอาศัยในพื้นที่จำลองนี้ในเดือนมิถุนายน ซึ่งยังไม่มีการเปิดรายชื่ออาสาสมัครที่จะเข้าร่วมการทดลองครั้งแรก โดยเจ้าหน้าที่ของ NASA จะติดตามสุขภาพร่างกายและจิตใจของพวกเขาอย่างต่อเนื่อง ระหว่างการอยู่อาศัยที่นี่หนึ่งปี นี่ถือเป็นช่วงเริ่มต้นของการเตรียมความพร้อมสำหรับภารกิจบนดาวอังคาร การทดลองนี้จะช่วยให้ NASA มีความพร้อมในการศึกษาว่า นักบินอวกาศจะสามารถเรียนรู้การใช้ทรัพยากรเท่าที่มีอยู่ได้อย่างไร ซึ่งเป็นข้อมูลที่สำคัญมากในการตัดสินใจเรื่องทรัพยากรที่มีผลต่อการใช้ชีวิตบนดาวอังคาร